นี่ครับเราก็จะมาดูนะครับพัฒนาการ อันนี้ผม อบไว้ตั้งแต่วันที่สิบสอง สิงหานะครับวันนี้วันที่ แปด กันยา อบเพลินไปหน่อยนิดนึงนะครับลืมดู นะครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นกล้วยฟลอริด้านะครับ อ่าที่เขาบอกว่าเป็นกล้วยฟลอริด้าเขียวจากแม่ด่างนะครับ อ่าก็จะมีคลิปอยู่นะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะครับลองไปดูได้ นะครับ อ่างั้นเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าอันนี้ผมผมผมเปิดฝาไว้ วันนี้ว่าวันที่สองแล้วให้เขาปรับสภาพนิดนึงนะครับ ผมเปิดไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะวันนี้ก็จะเอามาออกจาก ที่อบนะครับผม แป๊บหนึ่ง พอดีมันมีสกอตเทป แปะอยู่นะครับ พอดี ไม่มีมือถือนะครับถือมือเดียวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่นะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้คือฟลอริด้าเขียวจากแม่ด่างนะครับ อบประมาณเกือบเดือนนะ ประมาณยี่สิบหก อ่ะตีไปยี่สิบหกวันนะครับ อ่าออกมาก็อยู่ในสภาพนี้ อ่า ตอนนี้ก็ต้องดูต่อไปว่า เขาจะ เขาจะด่างเองหรือว่าจะต้องรอลุ้น ในส่วนของ ลูกเขานะครับ อ่าแต่ แต่ตัวเขาเองก็คงไม่ต้องลุ้นหนักมากเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มันก็คง ไม่ ไม่ด่างก็คงไม่เป็นไรเพราะทำใจไปแล้วก็คือตัวเขาเองก็คงไม่ด่าง นะครับแต่ถ้าด่างก็ดีไปนะครับ อันนี้ก็ ความตั้งใจก็ กะเอาไว้ตั้งแม่แล้วครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็ ที่ด่างๆนี้ก็อาจจะเป็นตามสไตล์ของ ใบกล้วยอ่อนนะครับใบตองอ่อนมันก็จะมีด่างๆแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คืออัปเดตพัฒนาการ นะครับสำหรับ ฟลอริด้า แม่ด่างนะครับฟลอริด้าเขียวจากแม่ด่าง โอเค อ่ะเดี๋ยวมีแถมนิดนึง อืม อันนี้ อันนี้เป็น ปลาปัว นะครับเพาะเมล็ด ซึ่ง เขาก็บอกว่าจากแม่ด่างเหมือนกันในส่วนของเมล็ดพันธุ์ปลาปัวแม่ด่าง อันนี้ ไซส์นี้ก็ยังไม่มี ทีท่าว่าจะมีความด่างนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้อีกต้นหนึ่ง มันก็ยังไม่มี ทีท่าว่าจะด่าง แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ปลูกไว้เพลินๆไม่ได้ทำอะไรก็แค่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรธรรมดาเพลินๆไป นะครับจริงๆมีหลายต้นนะ ปลาปัว นะครับ นี่ก็ปลาปัว สำหรับปลาปัวเนี่ย อัตรางอกมันงอกดีนะครับอัตรางอกเพียงแต่ว่า มันจะทยอยงอกมันจะงอกไม่พร้อมกันนะครับ เนี่ย อีกต้นหนึ่งยังอยู่ในถุงอบอยู่เลยครับ เมล็ดแรกไอ้ต้นแรกผมตายไปแล้ว นะครับต้นแรกโดนแมวฉี่ใส่ก็คือต้นนั้นนะต้นโตแล้วนะครับแต่แมว มาฉี่ใส่ต้นแรกกับต้นนี้นะครับต้นที่อยู่ในถุงเนี้ยห่าง ห่างกันประมาณสามเดือนนะครับก็คือเมล็ดชุดเดียวกันลงเพาะพร้อมกัน นะครับห่างกันอยู่ประมาณสามเดือนเพราะว่า มันจะทยอยไล่งอกมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาไม่ซีเรียสนะครับ แต่ว่าอัตราการงอกมันดีนะครับก็คือสิบแปดเม็ดผมงอกมาประมาณ สิบแปดเม็ดงอกมาประมาณ สิบกว่านะฮะสิบกว่าเม็ด โอเคอันนี้ก็เป็นอัปเดตนะครับสำหรับ ฟลอริดาชุดนี้นะครับ ตัวกล้วยฟลอริด้าแม่ด่างนะครับ ฟลอริด้าเขียวแม่ด่างโอเคนะครับขอบคุณครับ